สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Nackseeyou เช่นเคยในเกม Free Fire ของเรานะ วันนี้เนี่ยมันมีปืนอัปเดตเข้ามาใหม่ท่านผู้ชมเป็นปืน เอ็ม โฟร์ นะผมแล้วก็คาตานะใหม่นั่นเอง มาดูซินี่เลยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่านี่อุ้ยคาตานะค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะซาตาแห่งแสงนะครับผมชื่อกิจกรรมของเขาหรือว่าเซตอาวุธของเขานั่นเองนะฮะเดี๋ยวลองถือดูดิเย็ดเคจะกระดาบแบบฟอเรนติโนเอาไปลำได้ไหมเนี่ยดาบตัวเนี้ยอ่ะมาดูปืน เอ็ม โฟร์ กันดีกว่าทุกคนมันเป็นระยะสองแล้วก็อัตราการยิงหนึ่งลบ magazine หนึ่งทุย magazine หนึ่งผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมอืมมันรู้สึกแบบมัน stack มันค่อนข้างที่จะขี้ก้างขี้เกลือไปหน่อยนะผมแล้วก็เหมือนว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยจะเป็นอาวุธสีทองรองจากไอตัวคาตานะนะคือคาตานะนี่แรงกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคนก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนทุกทุกคนสุ่มไปเลยไปครั้งแรกไม่ต้องรอครั้งที่สองก็ไม่ต้องลุ้นครั้งที่สามก็ไม่ต้องผมผมผมรู้สึกอยู่แล้วว่ายังไงยังไงมันก็การันตีคุณแน่ๆไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะเลยแปดทีการันตีหมดตู้โอเค ช่วยปรบมือให้ผมด้วยละกันนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะก็หมดไปโดยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรโดยประมาณวันนี้ผมเฉลี่ยคร่าวๆว่าผมบวกจากตัวนี้นะเก้าสิบเก้าเนี่ยอ่ะบวกจากตัวนี้แหละอ่ะวันนี้เนี่ยผมจะไปเล่นปืนอ่ะ เอ็ม โฟร์ ที่คนดูกันนะครับผมแล้วก็ไปรีวิวคาตานะในเกมกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะไปรับชมเกมกันไปสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้คนจริงมาลงเมืองพีกันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมาตามหาปืน เอ็ม โฟร์ นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ปืนอะไรนะคาตานะไม่ใช่ปืนปึ๊บอุ้ยอุ้ยนี่ไง เอ็ม โฟร์ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเชี่ยเมาส์หลอนอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะมันมีคนลงข้างๆอะเมื่อกี้โอเครับ เอ็ม โฟร์ ก่อนพอดีเลยได้ เอ็ม โฟร์ ไปตอนนี้ยังขาดร้อยนัดเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนยิง missile ขึ้นฟ้าทำไมวะเมื่อกี้มีไอ้ดับรถนะครับโอเคเก็บมาก่อนแล้วก็เหมือนบ้านตรงนี้จะมีคนไปนะทำไมช่วงนี้ Free Fire มันกดแบบกดวิ่งไม่ค่อยติดวะ
ไปตรงนั้น
หรือว่าคีย์บอร์ดผมมันเสียเหรอทุกคนรู้สึกว่ากดไม่ค่อยติดเลยเฮ้ยผมซื้อว่าอยู่ เอ็ม โฟร์ เลยละกันจังหวะนี้อ่าน่าจะเจ็บมาพอป่วยหนุ่มคนนี้เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เลเวลสองด้วยแก้วเดี๋ยวต้องเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนเหมือนเพื่อนจะตายนะผมเบอร์สามเพื่อนเราตุยเพื่อนเราตุยนี่ไงโอเค อุ้ยไม่ทันว่ะท่านผู้ชมเสียดายจังหวะนี้แบบนิดเดียวเลยผมอุ้ย
Kill.
อุ้ยพระเอกขี่ม้าขาวมาเลยโอ้โห จุบมั่วเลยจังหวะนี้จุบมั่วเลยจุบมั่ว <laughs> เพื่อนมาได้ทันเวลาพอดีเลยนะฮะเมื่อกี้แบบใจเสียแล้วแบบโอ้โหไม่ไม่มีอุ้ยใครชนะด้วยอุ้ย ครบเซตเลยนี่ เอ็ม โฟร์ ก็ได้เพื่อนก็แบกนะผมจะบอกเมื่อกี้คาตานะก็ได้มาทุกคนดูตอนคาตานะใส่ฝักดิเดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกตอนที่มันโดนอ่าแสงเยอะดีกว่าจะได้แบบดูความสวยงามของมันกันนี้นี่คือ เอ็ม โฟร์ แล้วผมของในเกมนะนี่ เอ็ม โฟร์ ในเกมแบบอย่างเท่เลย ยังสวยเลยอะ เดี๋ยวไม่ให้ดูคาตานะอีกดูคาตานะนี่คาตานะก็ สวยนะผมว่าคาตานะออกแบบมาดีมากเลยคนดูดิคือแบบมันลวดลายแบบเป็นสีทองแบบประดับด้วยขาวด้วยนะพวงฝั่งอภพลทุยฝั่งอัญมณีด้วยดูดิแล้วมีเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้มันแบบดูแบบไม่เวอร์วังอลังการมากเกินไปสำหรับผมคาตานะตัวนี้ผมให้แบบคะแนนแบบเต็มสิบเลย เป็นคณะตัวแรกที่ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยละกันนะท่านผู้ชม ไม่รู้ทุกคนจะให้คะแนนเท่าไหร่นะก็ลองคอมเมนต์บอกให้คะแนนกันได้สำหรับคาตานะตัวนี้นะเต็มสิบคนดูให้เท่าไหร่ต๊อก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 คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ เดี๋ยวมาชุบเพื่อนเบอร์สองกับเบอร์สามก่อนดีกว่าเขาตายนานละเขาหยิบกูเล่นนานละกูก็เลยได้ชุบเขาสักที อ่ะ ชุบมาละกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราเบิกอ่าข้างหน้าของแม็กฟรีก่อนละกันนะท่านผู้ชมอ่าแม็กลั่นแม็กลั่น เบิกแม็กลั่นก่อนอ่าซื้อโดนด้วยเบิกแม็กลั่นด้วยแล้วก็อ่า scope สี่เหมือนจะมีอยู่แล้วนะแต่ก็จะซื้อนะครับผม อืม มีคนโหลดของด้วยครับตรงตู้โรงพยาบาลเมื่อกี้นะผมจะเบิกของไปเผื่อเพื่อนนะฮะ เฮ้ยมีคนขี่รถ นึกว่าจะไม่โดน
Quadra kill.
แงว แล้วใครเดินผ่านไอ้คนนี้หรือเปล่าที่เขาเดินผ่านเมื่อกี้มานะฮะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมจะไปเรียกพ่อพระเอกพ่อพระพ่อขี่เพพบุตรม้าขาวของผมเนี่ยไปด้วย มานี่มานี่มานี่นาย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 นี่นี่นี่ นายนายนายเบอร์เบอร์สี่เบอร์สี่มานี่มานี่เพื่อนเดี๋ยวเราพาไปบุกเลยเพื่อน อ้าวเพื่อนไม่ไป <laughs> พระเอกขี่ม้าขาวกูไม่ไปด้วย โอ้ย เฮ้ย อะไรกันอะยิงอะไรกันวะ ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันจะไม่ยอมเราจะแบบไปชวนเขาไปด้วยให้ได้จะแบบไปโชว์ตึงกัน เมื่อกี้คือแบบเขาอะได้ช็อตตึงเลยเขาได้แบบช็อตแบกเราจัดๆเลย ขึ้นรถมาเลยเพื่อน อ่าโอเคไปได้เวลาพาเพื่อนลุยครับขับแม็กลาเลนไปเลยเพื่อนนี่ เจ็ดสองศูนย์เลยนะเพื่อนนะตัวท็อปด้วยนะตอนนี้นะอืมบอกให้ อ่าศัตรูเหมือนมีคนเปิดตู้ตรงบริเวณอ่าอ่าโซนอะไรวะเนี่ยเขาเรียกบิมาสกินะไม่เล่น Free Fire เลยหลายวันจัด ลวนสมองลวน มาแล้ว เพราะว่าหลังจากที่พี่หายเป็นโควิดนี่ก็พี่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยครับน้องๆถ้าใครพี่อยากให้พี่มีกำลังใจทำคลิปบ่อยๆก็กดไลค์กดแชร์มันถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะฮะฟูเอ้ย เอ้า ล้อมตัวเองได้หรือ ต้องเหลี่ยมหน่อยต้องเหลี่ยมหน่อย
Dominating.
ไม่เหลี่ยมไม่ได้ฆ่าไอ้ตัวเนี้ย เชิงมันหนา มันจะมีตัวอยู่ข้างบนเนินนะครับผมกำลังจะลงมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้จะคาตานะเหล่าแล้วนะแต่ไม่ไหว เฮ้ยเหมือนเพื่อนผมจะยิงปืนเลยแต่เขาก็ไม่รู้ ไหนขึ้นไปดูดิ อ๋ออยู่ข้างบนครับผม ผมว่าเพื่อนผมก็เป็นงานนะเนี่ยเอาเรื่องจัดนะครับ เอาว่ะแม็กลาเรนเก็บเสียงแล้วท่านผู้ชม เอาศัตรูตาย โอ้ตัวที่ยิง โอเค คาตานะเฉือนไปเลย เฮ้ย เอ้าใครมาโอ้ยมั่วเลยกดมั่วเลยเมื่อกี้หาตัวนี้มันจะเอ้ยสังหารสังหารโอเค เมื่อกี้ผมก้มหน้าหลายทีว่าผมหาปุ่มกดตัวแบบฟันคาตานะไม่เจอนะท่านผู้ชมเฮ้ยโลกจัดโลกจัดจะโชว์ซะหน่อยเมื่อกี้ยิงด้วยความตกใจด้วยตัวเนี้ยสะบัดมาโดนพอดี มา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 เอ้ยสรุปเบอร์สี่หรือเบอร์สามอ๋อเบอร์สี่นี่แหละช่วยเราใช่ใช่แต่เบอร์สามมันตายละ เดี๋ยวเราไปช่วยเบอร์สามใหม่ละฮะ
Killing spree.
เบอร์สามตายไหนอะเพื่อนเบอร์สามตายตรงบริเวณพีคนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปช่วยเพื่อนกับจังหวะนี้ท่านผู้ชมเอาละไปเลยเพื่อน มาแล้วเทพบุตรรอบนี้ไม่ได้ขี่ม้าขาวรอบนี้ขี่แม็กลาเลนทอง แหวนมันแหวนมันแหวนอุ้ย อุ้ยมันเยอะ เฮ้ยเอ้า ทำไมผ้ามันกลับหัวกลับหางได้วะน่ะ เดี๋ยวผมไปชูเพื่อนที่ตู้ก่อนละกันนะฮะ ค่อยไปสู้ใหม่ อุ้ยมีคน ว้าว
Killing spree.
สเต็ปไอตัวทัศยะเลยแม่งโคตรสุดเลยว่ะท่านผู้ชมคือน้องๆแบบบอกผมมาใช่ไหมผมลองเข้าไปกดในโซนดูผมไม่ได้ฝึกต่อยนะคือผมฝึกปุ๊บผมแบบกดเป็นปั๊บอะ อ้าวเบอร์สองกดออกทำไมอะโอ้โหเสียดาย ออกทำไมก่อนอะเพื่อนเราชุบอยู่แล้วเพื่อนกดออกเฉยเลยนะครับ อุ้ย จะมีคนปล่อยโดรนมานะท่านผู้ชม จากโซนข้างล่างแล้วผมข้างหลังก็จะมาเหมือนกันนะเพื่อน เอาไงวะเนี่ย มาข้างล่างก่อนแล้วกัน มามามาตามมาตามมา ผมรู้สึกว่าเบอร์สี่จะวิ่งตามผมแบบ เป็นพิเศษเลยนะ เพราะเขาก็แบบเชื่อมือเราแล้วก็เชื่อมือเขานะครับ ไอ้ดอกมีการตายเกิดขึ้นนะฮะเมื่อกี้ เพื่อนลงไปเก็บของต่อ อ้าว
Killing spree.
นี่ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนวัดเลยจังหวะนี้ ฝันดีครับน้องๆเลยนี่ ทั้ง เอ็ม โฟร์ ทั้งทอกอนพี่ก็แบบทรงประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับเนี่ย มีคาตานะอีกแล้ว เดี๋ยวมาลองเรียกรถดีกว่านะผู้ชมว่ารถเราจะได้อะไร ฟิวเฮ้ย เฮ้ยมีคนยิง หลังเนินครับ อ้าวโดยโฟล่าของผมคมไปดิจังหวะนี้คือเมื่อกี้มาติดโซเนียครับนะทุกคนเออน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมตอนนี้โซเนียมันโดน nerf แล้วนะคือโซเนียเนี่ยโดนยิงตายใช่ไหมสมมติว่าโซเนียติดแล้วยิงสวนเขา down เนี่ยโซเนียก็ไม่ทำงานให้เสาให้เราเนี่ยกลับมาแบบฟื้นคืนชีพได้นะเออทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับผมบางคนยังไม่ได้เลิกใช้นะ อย่าลืมอย่าลืมมัน nerf แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเตือนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม ผมเห็นคนเนี่ยใช้กันเยอะมากเลยบางคนก็บอกว่าพี่ทำไมมันเซิร์ฟ bug หรือเปล่าทำไมโซเนียผมยิงเขาแบบผมโซเนียติดแล้วเขายิงผมมาทำไมผมตายอยู่พี่ผมยิงเขา down ไปแล้วเออนั่นแหละครับผมก็คือมันไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะครับสำหรับโซเนียก็ต้องขอขอมาแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับสายแบบเคาน์เตอร์ทั้งหลายนะ เคาน์เตอร์คือแบบสวนกลับนะ แบบตอบโต้อะไรนี่ โอ้โหมึงนี่ก็เก่งจริงๆเลย หลบเก่ง แป๊บนึง จัดแจงขอก่อน เอาดาว <laughs> ดาวเฉยเลยไอ้สองบทเองจะดาวเองก็ดาวอย่างนี้เลยเหรอ มีเพื่อนอีกป่าวะทุกคนว่าอ้าวไม่มี ไม่มีเลยเราก็เรียกว่านายจะมีเพื่อน นายไม่มีเพื่อนนี่ว่า มาคนเดียวนี่ว่า เดี๋ยวเราน่าต้องไปโรงพยาบาลนะตรงโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนจะมี คนเยอะนะครับเพราะว่าตรงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตรงที่เพื่อนเราตายแล้วก็กดออกไปเลยเอ้ยทำไมมันเก็บของผมวะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ปืน ลูกเดี๋ยวผมทิ้งหลายทีนะ จุกเหรอหือหือเจอคาตานะพี่หน่อยน้องจุกเหรอ
Spree.
เวียสามนะตัวนี้ มันโดนเพื่อนผมยิงไว้มันก็เลยโลกจัดเลยเมื่อกี้มันหาผมไม่เจอด้วย มันน่าจะเอา skill โมโคมันมันเหมือนผมมาแน่ๆเลยสงสัยมาดูคลิปเราเฮ้ยภูมิใจมีคนดูคลิปด้วยแล้วเล่นตามแป๊บนึงขออนุญาตแบบปล่อยโดนเช็คสิ มีคนหรือเปล่าบริเวณนี้ อ่าปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน โอ้ยแต่ไม่มีเครื่องดีดว่ะ น่าต้องได้เบิกบัตรซื้อนะครับเนี่ยต้องได้ซื้อเครื่อง warp สักเครื่องหนึ่งผมว่านะ ถ้ามันมีคนอยู่โรงพยาบาลนะครับผมจะซื้อเครื่อง warp มาก่อนโคโน่ผมตัวนี้ก็ตกไปก่อนนะอย่าเพิ่งเก็บโคโน่แล้วนะเพื่อน มีไหม โรงพยาบาลผมจะไม่มีนะครับเอาเป็นว่าขึ้นลงขึ้นข้างบนแล้วกัน
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาเพื่อนเอาไปเอาอะไรไปอ่ะเพื่อนเอาโดรนมาให้เรา โอ้ยมาเจอคาตานะฟันซะหน่อยมันตายโดนเราซะได้นะฮะโอ้ ไอ้สองทำไมเองไม่อดกั้นอดทนเลยวะ อ้าวแล้วเพื่อนเราก็ไปตายคนหนึ่ง ต้องลงมาช่วยเพื่อนสินะ ได้เลย เดี๋ยวเราลงมาช่วยพวกนายเอง วันนี้เราจะแบบแบบเต็มที่เราจะต้องได้แชมป์เราจะไม่ติดเล่น เราจะไม่คาตานะฟันเขาแล้วก็เขาจะโดนเขาสวนตายเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้
Killing spree.
โอ้ยเชี่ยแม่งสองตัวนี้แม่งคอมโบกันจัด เออเจอเพื่อนผมหน่อยครับเหลือคนเดียว เฮ้ยเบอร์นี้เขาตึงเลยอ่ะเปิดไมค์ชมเลย เฮ้ยเบอร์สี่เล่นโค้ดแบบเข้าขากับผมเลยครับเพื่อน นี่ถ้าผมไม่ได้เพื่อนตั้งแต่จังหวะแรกเลยผมตายห่าตายโหงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวผมชุบเบอร์สามก่อน ตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราขอเอาคาตานะลำมันได้ไหมเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นี่เฮ้ยมันดีดไปไหนกันไม่รู้เพื่อน <laughs> เราดีดตามมันอยู่มันดีดไปนอกวงเพื่อน อ้าวมันคิดว่ามันวางไอ้บอลเลยนะ <laughs> ศัตรูคิดว่าตัวเองวางไอ้บอลให้ตายเถอะ